ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
Google AI Pro จ่ายเพิ่มแล้วมันคุ้มจริงไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยค่ะว่า ฟีเจอร์ที่ได้มามันเด็ดแค่ไหน แล้วมีข้อจำกัดอะไรที่เราต้องรู้บ้าง โอเคครับ หลักๆ ที่เราจะดูกันก็จะมี Google AI Pro นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันปลดล็อกเครื่องมือเจ๋งๆ อะไรให้เราใช้บ้าง จากนั้นก็จะไปดูตัวเลขสำคัญสำคัญๆที่เป็นเหมือนข้อจำกัดการใช้งาน แล้วก็ปิดท้ายด้วยสิทธิประโยชน์อื่นๆ ที่แถมมาให้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย Google AI Pro คืออะไร ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือการสมัครสมาชิกเพื่ออัปเกรดความสามารถด้าน AI ของเรา ให้โปรขึ้นไปอีกระดับนั่นเองครับ ทั้งในเรื่องงาน และก็เรื่องความคิดสร้างสรรค์เลย ใช่แล้วครับ หัวใจของมันเลยก็คือการจ่ายเงินเพื่อเข้าถึงฟีเจอร์ AI ที่มันทรงพลังกว่า เหนือกว่าเวอร์ชันฟรีที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนั่นแหละครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า พอเราจ่ายเงินแล้วเนี่ย มันปลดล็อกเครื่องมือเด็ด ๆ อะไรให้เราใช้ได้บ้าง โดยเฉพาะสายสร้างสรรค์น่าจะตื่นเต้นกับส่วนนี้เป็นพิเศษเลย อย่างแรกเลยที่เป็นไฮไลท์สำคัญสุดๆ ก็คือการได้เข้าถึง Gemini Pro สาม ครับ นี่คือโมเดล AI ที่ฉลาดที่สุดของ Google ในตอนนี้เลยนะ มันเป็นเหมือนมันสมองที่อยู่เบื้องหลังฟีเจอร์เทพๆ ทั้งการทำ Research แบบเจาะลึก การสร้างภาพนิ่ง ไปจนถึงการสร้างวิดีโอเลยครับ เครื่องมือตัวแรกที่ขับเคลื่อนด้วย Gemini Pro สาม คือก็คือ Flow ครับ ตัวนี้มันเหมือนกับมีผู้กำกับหนัง AI ส่วนตัวเลย แค่เราโยนไอเดียหรือเรื่องราวเข้าไปปุ๊บ มันก็สร้างออกมาเป็นซีนหนังเป็นฉากวิดีโอให้เราได้เลยครับ แล้วก็มีอีกตัวที่มาคู่กันครับ คือ Whisk ถ้าเกิดว่า Flow เนี่ยเป็นการสร้างวิดีโอจากศูนย์เลยใช่ไหมครับ Whisk จะเป็นเครื่องมือที่เข้ามาเสริมทับ คือมันจะเก่งเรื่องการเอาภาพนิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย มาเปลี่ยนให้กลายเป็นวิดีโอสั้นๆ ที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาครับ โอ้โห ฟีเจอร์แต่ละอย่างนี้ฟังดูเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่าของดีก็ต้องมีขีดจำกัดการใช้งานอยู่บ้าง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ตัวเลขสำคัญสำคัญที่เราต้องคอยดูเวลาใช้งานจริงเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ตัวเลขแรกที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ พัน ครับ พัน นี่คืออะไร มันคือจำนวน AI credits ที่เราจะได้ในแต่ละเดือน เอาไว้ใช้สร้างวิดีโอด้วย Flow กับ Whisk ที่เราเพิ่งดูกันไปนั่นแหละครับ พอมาดูในชาร์ตนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ คือถ้าเป็นแพ็กเกจฟรีเนี่ย จะได้แค่ ร้อย เครดิต แต่พอเป็นโปรปุ๊บ กระโดดขึ้นมาเป็น พัน เลย คือมากกว่าถึง สิบ เท่า แต่ถ้าเทียบกับแพ็กเกจสูงสุดอย่าง Ultra ที่ให้ถึง สองหมื่นห้าพัน อันนี้ก็ยังห่างกันเยอะอยู่ครับ ก็ถือว่าโปรอยู่ในระดับกลางๆกำลังดีเลย โอเค นอกจากเรื่องวิดีโอแล้วนะ ใครที่ต้องคลุกคลีกับเอกสารเยอะๆ นี่ต้องชอบแน่ๆ ครับ AI Pro เนี่ยมันสามารถวิเคราะห์เอกสารให้เราได้สูงสุดถึง พันห้าร้อย หน้าต่อครั้ง นึกภาพตามนะครับ นี่มันคือหนังสือเล่มหนาๆ หรือรายงานวิจัยยาวๆ ทั้งฉบับเลยนะ ที่ให้มันช่วยสรุปให้ได้ แล้วสำหรับสาย Developer ล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ระบบสามารถวิเคราะห์โค้ดได้สูงสุดถึง สามหมื่น บรรทัดเลยทีเดียว คือถ้ามีโปรเจกต์ใหญ่ ๆ หรืออยากจะ debug โค้ดทั้ง repository เนี่ย สบายมากครับ มาถึงตัวเลขสุดท้ายครับ ตัวนี้อาจจะฟังดูเทคนิคนิดนึงนะ แต่สำคัญมาก นั่นก็คือ หนึ่ง ล้านโทเค็นหรือที่เรียกกันว่า context window ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็คือขนาดความจำระยะสั้นของ AI นั่นเองครับ ซึ่ง context window ขนาด หนึ่ง ล้านโทเค็นเนี่ย มันหมายความว่า AI สามารถจดจำและประมวลผลข้อมูลที่เราคุยกับมันได้แบบเยอะมากๆ ในการสนทนาแค่ครั้งเดียวครับ ยิ่งหน้าต่างนี้ใหญ่เท่าไหร่ มันก็ยิ่งรับมือกับงานที่ซับซ้อน หรือบทสนทนายาวๆ ได้ดีขึ้นเท่านั้นเอง เอาล่ะครับ เราดูฟีเจอร์หลักๆ กับตัวเลขสำคัญสำคัญไปแล้ว ทีนี้มาเก็บตกรายละเอียดปลีกย่อยกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามันมีสิทธิประโยชน์อะไรอีกบ้าง แล้วก็มีข้อจำกัดเล็กๆ น้อยๆ อะไรที่ควรรู้อีก นอกเหนือจากเครื่องมือสร้างสรรค์พวกนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่ได้มาด้วยก็คือ Gemini จะไปฝังตัวอยู่ในแอปที่เราใช้กันทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็น Gmail Docs Vids อะไรพวกนี้ และที่เด็ดมากเลยก็คือ ได้พื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์เพิ่มมาอีกสองเทราไบต์ โอ้โห อันนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ยังใช้ Notebook แอล เอ็ม ได้มากขึ้นถึง ห้า เท่าด้วย ตารางนี้คือเหมือนเป็นรายละเอียดตัวเล็กๆ ที่ต้องอ่านให้ดีครับ อย่างเช่น การใช้ Veo สามจุดหนึ่ง เนี่ย แม้จะได้สิทธิ์เข้าถึง แต่ก็อาจจะเป็นแบบจำกัดหรือรวดเร็ว ไม่ได้แปลว่าใช้ได้ไม่อั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า rate limit ด้วย คือถ้าเราสั่งงานมันรัวๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ ระบบอาจจะเบรกเราไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานหนักเกินไปนั่นเอง สรุปง่ายๆเลยนะครับ หัวใจสำคัญของการใช้งาน Google AI Pro ให้คุ้มค่าเนี่ย มันอยู่ที่การบริหารจัดการตัวเลข สอง ตัวนี้ให้ดีครับ นั่นก็คือเครดิต พัน เครดิตต่อเดือนสำหรับงานวิดีโอ แล้วก็เพดาน พันห้าร้อย หน้าสำหรับการวิเคราะห์เอกสาร จัดการ สอง อย่างนี้ได้ ก็ใช้ได้คุ้มแล้วครับ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของ Google AI Pro ครับ พอได้เห็นทั้งฟีเจอร์ที่ทรงพลัง แล้วก็ขีดจำกัดที่ชัดเจนแบบนี้แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วเครื่องมือนี้มันจะตอบโจทย์การทำงาน หรือการสร้างสรรค์ของแต่ละคนได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็คงต้องกลับมาพิจารณากันดูครับ